Hi ho, hi ho, da đi di di Hi ho, hi ho, hi ho. It's home from we go. Hi ho, hi ho, hi ho, hi ho. <coughs> <coughs> <coughs>

别来了，我的媳妇。别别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 别 เาไยวมามาโอ้เน่มาโอเน่มาโอเน่อืจ้งขุดให้ายจ้าไม่เป็นไรไมป็ไ้โหดีมากดีมากดีมาครัไอ้บ้าหัวดีมากดีมาก